ติดขึ้นมาอีกสิไม่ติดแค่นี้เนี่ย
คุณลูกค้าคะฉันว่านะถ้าจะเอาไปเป็นสินสอดเนี่ย
เออผมขอโทษนะครับขอโทษที่รบกวนนะครับผมไม่เอาแล้วอะ
เอ้า ไหนเมื่อกี้เลือกเส้นนั้นเส้นนี้นึกว่าจะเอา เฮ้ยแล้วแล้วแล้วทองที่เอาออกมาให้ลูกค้าลองเมื่อกี้อะหายไปไหนแล้วอย่าบอกนะ ขโมยเฮ้ย ขอเช่าทองไปทดสอบว่าที่เจ้าสาวไม่ไว้ใจตามมาได้บ้านเลขที่แปดแปดแปด เช่ามาเช่าบออะไรยังไม่ได้คุยกันเลย เฮ้ย หุยเอาไงดีวะเนี่ย เงินก็เยอะกว่าราคาทองอีก บ้านเลขที่แปดแปดเอาวะ
เรียงไว้เร็วๆเลยลูกคุณอามเขาจะได้คิดว่าบ้านเรารวยเหมาะสมกับเขาถึงได้เอาเงินทองมาปูต้อนรับเขาได้
แล้วพอมันยอมแต่งงานกับหนู หนูก็จะให้มันมาช่วยบ้านเราใช้หนี้พอมันใช้หนี้บ้านเราเสร็จแล้วเนี่ย หนูก็จะฟ้องหย่าเพื่อเอาสินสมรสของมันไงแม่
<laughs> ฉลาดมากเลยลูกสมและที่เกิดมาเป็นลูกแม่เนี่ย
เพราะแบบนี้นี่เองสองแม่ลูกเนี่ยถึงเร่งให้เราแต่งงานนะ ฮะ ธุรกิจผมล้มละลาย ต้องใช้หนี้เป็นพันล้านเหรอครับ เออ คือว่า ตอนนี้ผมกำลังจะแต่งงานนะครับขอให้ผมแต่งงานเสร็จก่อนได้ไหมครับแล้วทีเนี้ยผมจะเอาทรัพย์สินของเจ้าสาวเนี่ย ไปใช้หนี้ให้เลยครับ
แม่ได้ยินไหม ไอพี่อาร์มมันหมดตัวแล้วอะแถมยังจะมาเอาเงินเราไปอีกอะ
แม่ไม่ยอมหรอกน้อยคิดจะมาปอกลอกเงินทองบ้านเรางั้นเหรอ ฝันไว้ก่อนเถอะ
ได้ครับ ขอบคุณครับ
มาแล้วเหรอจ้าลูกอาม
ครับแม่เรามาเริ่มงานแต่งกันเลยดีไหมครับ
อ๋อเดี๋ยวก่อนจ้าเดี๋ยวเออก่อนที่จะเริ่มงานแต่งกับลูกสาวแม่เนี่ยลูกอามต้องนั่งลงไปแล้วก็คาบเงินขึ้นมาใส่พานให้แม่หน่อยสิ
อะไรนะครับแม่ ผมต้องเอาปากคาบเงินใส่พานทำทำไมอะครับผมก็คิดว่า แม่ปูเงินเพื่อต้อนรับผมซะอีก
นี่จะบ้าเหรอใครจะเอาเงินมาปูทางเพื่อต้อนรับคนอย่างลูกอามล่ะที่แม่ให้ลูกอามเนี่ยลงไปคาบเงินก็เพราะว่าแม่ต้องการอยากจะรู้ว่าลูกอามเนี่ยจะลดเกียรติลดศักดิ์ศรีเพื่อให้ได้แต่งงานกับลูกสาวผู้สูงส่งของแม่หรือเปล่า
เออคือ
จะทำไหมคะถ้าไม่ทำหนูจะถือว่าพี่อาร์มไม่ให้เกียรติหนู แล้วหนูก็จะไม่แต่งงานกับพี่อาร์ม
ก็ได้จ้ะ
คาดเหมือนหมาเลย
คุณค่าของคน มันเห็นชัดตอนที่เราไม่เหลืออะไรจริงๆ
ลูกอามเนี่ยเป็นคนดีจริงๆเลยนะยอมคาบเงินเหมือนหมาเอามาให้แม่ได้จนครบเลย แต่ว่า เศษเงินนั้นน่ะอามเอาไปเถอะจ้าถือว่าแม่ให้เป็นการส่งท้ายแล้วกันนะ
ส่งท้ายอะไรคะแม่ผมกับน้องพลอยกำลังจะแต่งงานกันเรากำลังจะเริ่มต้นชีวิตใหม่นะครับโอ๊ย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 ร้อนร้อนร้อนโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยน้องพลอยน้องพลอยน้ำชาร้อนๆมาสาดพี่ทำไมเนี่ย
ทองทองแม่
แม่เห็นแล้วลูกแม่เห็นแล้ว นี่ถึงเราจะรู้ว่าไอ้อามมันไม่มีเงินนะนะแต่ว่าทองพวกนั้นน่ะเราต้องเอามาเป็นของเราให้ได้ว่าเราต้องเอาไปขายเพื่อมาใช้หนี้เข้าใจไหมลูก
ได้ค่ะแม่ พี่อามคะทำไมเอาทองไปแปะไว้ที่แขนอย่างนั้นล่ะคะเดี๋ยวมันก็สกปรกหมดหรอก เออแล้วที่หนูเอาน้ำชาสาดใส่พี่เนี่ยมันเป็นพิธีแต่งงานของคนจีนนะคะมันเป็นการล้างสิ่งอัปมงคลก่อนที่จะมาเป็นสามีภรรยากันค่ะ
จริงเหรอครับทำไมผมไม่เคยเห็นมาก่อนเลยครับ อ๋อไอ้ทองพวกเนี้ย ผมกะจะมาเซอร์ไพรส์น้องพลอยกับแม่หลังจากพิธีแต่งงานเสร็จอะครับแต่ตอนนี้น้องพลอยกับแม่มาเห็นซะก่อน คงไม่ได้เซอร์ไพรส์เนาะ
ใช่ค่ะไม่ต้องเซอร์ไพรส์แล้วงั้นเรามาเริ่มงานแต่งกันเลยไหมคะ
อ่ะเดี๋ยวลูก
แหมน้องพลอย ของมีค่าแบบเนี้ยจะเอาไปง่ายๆได้ยังไงครับทีเมื่อกี้น้องพลอยกับแม่ทำอะไรพี่ไว้อะ พี่ก็จะทำแบบนั้นกับน้องพลอยเหมือนกันนะครับ
พี่อาร์มจะให้หนูใช้ปากคาบทองนี่จริงๆเหรอคะแต่ว่าพื้นมันสกปรกนะคะ
พี่ก็จะได้รู้ไงคะว่าพลอยจะยอมลดศักดิ์ศรีของตัวเอง คาบทองใส่พานหรือเปล่าก็เหมือนที่แม่กับน้องพลอยให้พี่คาบเงินใส่พานไงแต่ว่า ถ้าน้องพลอยคาบทองได้เท่าไหร่น้องพลอยก็เอาไปหมดเลยนะ เว้นแต่ แม่กับน้องพลอย ห้ามใช้มือโดนทองเด็ดขาดถ้ามือแตะโดนทองเส้นไหน พี่ก็เอาเส้นนั้นคืนเลยนะ
แต่ว่าแม่
เถอะนะ ยอมค่าไปเถอะคนเราจะใช้ชีวิตร่วมกันเนี่ยก็ต้องยอมลดศักดิ์ศรีลงหน่อยจะได้ใช้ชีวิตกันอย่างมีความสุขไงล่ะลูก
ก็ได้ค่ะ
นายคนนี้ เอาทองของฉัน มาทดสอบผู้หญิงจริงๆด้วยอ่ะผู้หญิงอะไรเห็นตัวฉันมัดเลย
เย้ ทำได้แล้วลูกเก่งมากลูกแม่
พี่อาร์มหนูใช้ปากคาบทองได้หมดแล้วอะงั้นก็แปลว่าทองเนี่ยเป็นของหมูทั้งหมดเลยใช่ไหม
ถ้าทองพวกนี้เป็นของคุณแปลว่าพวกคุณก็รับของโจรนะสิ
คุณ
ของจอนนี่หมายความว่ายังไงอะ
ก็ทองที่อามันให้ลูกสาวของคุณค่าใส่พานเนี่ยมันขโมยมาไงถ้าคุณไม่เชื่อเนี่ยก็ลองหยิบขึ้นมาดูสิทองร้านฉันเนี่ยมีตาประทับทุกเส้น
เส้นนี้ก็มีอันนี้ก็มีอันนี้ก็มี หือที่แกกล้ามาหลอกพวกฉันอย่างนั้นเหรอฮะ
แล้วแม่กับพลอยล่ะครับกล้าดียังไงมาหลอกผมเร่งให้ผมแต่งงานผมก็คิดว่าพลอยจริงใจกับผมที่ไหนได้ก็เห็นผมเป็นบ่อเงินบ่อทอง ให้ผมใช้หนี้ให้แล้วก็จะเฉดหัวผมทิ้งเนี่ย ดีนะที่ผมไหวตัวทันผมเลยแกล้งทำเป็นล้มละลาย สุดท้ายก็ได้เห็นธาตุแท้ของแม่และพลอยไง
พี่อาร์มรู้เรื่องหมดแล้วเหรอ แล้ว ที่พี่อาร์มให้หนูใช้ปากคาบทองเนี่ย พี่แกล้งหนูเหรอ หนูไม่คืนนะ เพราะว่าเนี่ยหนูใช้ปากคาบมาหมดแล้ว โดยไม่ใช้มือ ถ้าพี่อาร์มไม่ได้ล้มละลายอ่ะ พี่อาร์มก็เอาเงินไปจ่ายเขาเองก็แล้วกัน
แน่ใจเหรอคะ ว่าไม่มีใครใช้มือจับ ก็ตอนที่แม่คุณพลิกหาตาประทับร้านทองของฉัน
เส้นนี้ก็มีอันนี้ก็มีอันนี้ก็มี
ก็เห็นว่าใช้มือเต็มเลยนี่
จริงด้วยแบบเนี้ยแม่กับพลอยทำผิดกติกานะครับ งั้นก็เอาทองคืนผมไหมล่ะ
แม่ นี่พวกแกรวมหัวกันหลอกพวกฉันใช่ไหม ส่วนแก ไม่ได้มาเอาทองคืน แต่มาช่วยพี่อาร์มเนี่ยนะ
จะคืนทองมาได้หรือยังคะ ถึงคุณจะอยากได้มากแค่ไหนเนี่ยแต่มันก็ไม่ใช่ของคุณอยู่ดีนะ หรือจะให้ฉันโทรแจ้งหมดเลยดี
เฮ้ยแกจะทำอะไรอ่ะเอาไปเลยเอาคืนไปเลย เฮ้ย ส่วนแกไอ้อาร์มน้ำหน้าอย่างแกเนี่ยไม่มีวันหาผู้หญิงที่สูงส่งแบบฉันได้อีกแล้ว
สูงส่งแค่ไหนที่เจ้าจะเอาสมบัติแบบพลอยเนี่ยถ้าเหลือผู้หญิงคนเดียวในโลกผมก็ไม่เอา ไปเถอะคุณ
ดีนะเนี่ยที่คุณรู้ธาตุแท้ของผู้หญิงคนนั้นในวันแต่งงานพอดี ถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยฉันไม่อยากจะคิดเลยว่าเศรษฐีอย่างคุณ กับผู้หญิงแบบนั้นแต่งงานกันมันจะเหลืออะไร
นี่คุณไม่ได้กลับมาเอาทองหรอกเหรอ เอ๊ะแต่เมื่อกี้ผมเห็นคุณหาวิธีที่จะเอาทองคืนจากพลอยเนี่ย
ทองเนี่ย ราคามันยังไม่ได้ครึ่งหนึ่งของเงินที่คุณวางไว้ที่ร้านฉันเลยนะฉันแค่อยากตามมาดูต่างหากว่าคุณเนี่ยจะทดสอบคนได้สะใจพอหรือเปล่า
แล้วสะใจไหมล่ะคุณ
ยัง ฉันว่าฉันทำให้สะใจได้มากกว่านี้
ใครเอาคลิปที่หนูใช้ป่าคาบทองมาลงเนี่ย
ตายแล้วอับอายขายขี้หน้าชาวบ้านไปหมดแล้วเนี่ย